พี่น้อง มันจะรวยหรือมันจะลิ่ง เดี๋ยวได้รู้กันนะพี่น้อง วันนี้ก็ มา เรียกอะไรอะ มาสูบน้ำ <laughs> ขึ้นน้ำให้กับต้นไม้นะ พอขึ้นน้ำแล้วก็นึกถึง ศาสตร์พระราชาที่บอกว่า ต้นไม้มันยังเล็กอยู่ช่องระหว่างมันก็ห่างนะผมปลูก3x4นะ ศาสตร์พระราชาบอกว่า เราก็ต้องหาพืชที่มาปลูกคุมดินนะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องให้น้ำมันอยู่แล้ว แล้วมันก็ไม่ได้อะไรหรอกระหว่างที่มันให้น้ำนะ พวกต้นไม้ที่เป็นพืชยืนต้นนะ วันนี้ก็เลยจัดตามสัตว์พระราชาไปเลยนี่พี่น้อง แฟงนะแฟง ผมไปเสิร์ชหามาหมดแล้วนะ บอกว่าแฟงมันจะแพงในหน้าแล้งนะเพราะว่า คนที่เขาทำเกษตรแบบ พึ่งพาฝนมันปลูกไม่ได้นะพี่น้องมันปลูกไม่ได้ แต่เราเนี่ย ปลูกได้เพราะว่า เราขึ้นน้ำให้กับ ต้นไม้ของเรานะเช่นต้นกล้วยอะไรพวกนี้ที่ผมปลูกไว้นะ พวกในนาเนี่ยมันขึ้นอยู่แล้วแล้วมันมีวางนะ ผมก็เลยจัดไปเลยวันนี้7ซองนะซองละ20เมตร140เมตร กะจะปลูกประมาณ50หลุมนะพี่น้อง แล้วเขาบอกว่า มันจะมีราคานะช่วงก่อนสงกรานต์ประมาณนี้มันจะมีราคา ผมก็ มันจะร่วงหรือมันจะรุ่ง <laughs> เดี๋ยวได้รู้กันแล้วพี่น้อง แต่มันก็จะเป็นพืชชนิดหนึ่งที่คุมดินนะทำให้แผ่นดินนะ ชุ่มชื้นลดน้ำแล้วมันจะอยู่ได้นานนะ เนี่ยมันเป็นผลพลอยได้นะ มันเป็นผลพลอยได้นะพี่น้องผมคิดงั้นนะ แต่ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวถ้ามันประสบความสำเร็จหรือมันจะแย่นะเดี๋ยวจะบอกให้ฟังเดี๋ยวจะอัพให้ดูเรื่อยๆนะพี่น้องนะ